อันนี้ของยาซอยเหรอ
ไปรอรถข้างล่าง อ่าไม่ต้องคูไม่ได้รถเอาขึ้นไปว่า
เนี่ยเหรอ
อันนั้นเป็นคนใช้ใช้ก็ต้องรอ
สวัสดีครับกระดอยครับวันนี้เราอยู่กันงานบริเวณงาน ออกพรรษาของ ชนเผ่า ลัวะหรือว่าปรางนะฮะแน่ ลุงแก้ว
เปิ้นก็มี
อ๋อครับ
เหมือนนี่คนย่าอยู่เมื่อคืนนี่จะมีอยู่
อ๋อเมื่อคืนนี้มีจะมีดอกบอกไฟนะครับ
เออมี
วันนี้เราจะมาพอประเพณีการ อ่าเป็นเพราะว่าประเพณีออกพรรษานะครับตำดอกไม้นะครับกับก่อเจดีย์ทรายดอกไม้นะฮะ บริเวณนี้ก็จะเป็นไอ้ที่ส่งน้ำพระนะครับเป็นส่งน้ำด้วยน้ำดอกไม้นะฮะ นี่ ตรงนี้ก็สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับใจ ก็เจดีย์ไซน์ นี่ครับ ก็เจดีย์ไซน์ <laughs> นี่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ตำ สวัสดีค่ะตำน้ำดอกไม้
ประกาศหมู่บ้านหลังคาละหนึ่งคนมาชิมถ้าไม่ชิมก็ปรับคนละพันสองพัน ยาโควิด บอกยาเขาเป็นคนนำคนเมืองแกก็เขาต้องมากิน
เขาต้องตำทุกหลังคาเลยครับต้องมาตำทุกหลังคาเลยครับ
อ๋อมันแล้วแต่ครับไม่ได้บังคับ
อ๋อ
ครับ
สวัสดีครับ
แล้วแต่แล้วแต่เราครับ ส่วนใหญ่ก็ช่วยๆกันแหละ
อ๋อ
แต่ไม่ได้บังคับหรอก ก็ช่วยๆกันทำ เพราะมันเป็นงานบุญเนาะแต่ละคนก็อยากได้บุญ
อ๋อ
เรื่องพวกนี้ ต้นวายติโคอันนี้ รับประทาน
อันนี้
แต่เกิดแต่ลา
อาหาร
นี่
โค
ยาโควิด
ตำ ตำให้เออ
แต่เกิดแต่ลาโคต้อง
จะมีปลาล่ำ มีดอกไม้ขมิ้นนะฮะ
ขมิ้นกระชายเยอะแยะ
ใช่ขมิ้นแดง
ดอกไม้ขมิ้นแดงนะครับ
ผสมผสาน
ว่าน
แล้วพวกนี้อันนี้ก็ทำเป็นยา
ว่านอะไรอ่ะ
ก็ว่าน
โควิด
ว่านหอมว่านอะไรนี่แหละ
อ๋อ
อะไรที่มันหอมหอมสวยๆก็จะเอามาตำใส่
ตามตามใส่รวมกันเนาะ
ใช่ตำรวมกันแล้วก็เดี๋ยวไปไปคั้นเป็นน้ำ
นี่ครับนี่ เนี่ยครับ
เอาไว้มา
ขมิ้น
เอาไว้มาสงพระพุทธรูป
ดอก
ผสมผสานก็ตำเป็นน้ำ ไม่แก่ใส่ นี่อันนี้ก็ใส่
อันนี้เขาเรียกดอกอะไร
เขาเรียกวันหอมอ่ะ
ว่านหอมอ่ะตัวนี้แหละว่านหอม
อ๋อว่านหอมเลย
นี่มันจะหอม สมัยเขาหลอกฮกไอ้พวกอุ้นน่ะแต่เขากระเทียมควัน
นี่ หนุ่มสาววัยรุ่นนะฮะช่วยกันตำ เนี่ยครับเสร็จแล้วจับมาบีบ เนี่ยครับ เอาไปบีบเอาน้ำสีเหลืองๆ สำหรับน้ำนี่ก็จะเอาไปอ่า เอาไปอะไรนะ ส่งน้ำพระเนาะน้ำอันนี้เนาะ เอ๊ะนี่เอาอะไรใส่อ่ะ
อันนี้น้ำหอม
อ๋อ
ดอกอันนี้มันไม่ใช่หอมรุ่นนี่หรอก
ดอกไม้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกไม้นะครับที่หาทั่วทั่วไปนะฮะ
สับขมิ้นใส่สิ
ที่ขาดไม่ได้คือให้มันเหลืองๆนี่คือขมิ้น
ส้มใส่แต่ใบอันนี้ติ๊กติ๊กสุ่มใส่ขมิ้นมันลงไป
ห้องมา เออมันพุ่งแล้วหนูไปเล่นทำไมอ่ะ ขนาดนั้นมันพุ่ง อันนี้ของยาไส้เหรอ ไอ้เริ่มไม่กินจะละอมใช่ไหม ไปเอาขวดนี้นั่นหรอ ที่บ้าน มันเยอะแล้ว มันเยอะแล้วมันทำไม่ไหว
นะครับเราเดินออกจากที่เป็น เขาเขาตำดอกไม้กันออกมานะครับเราเดินออกมาแล้วตอนนี้เรามาดูกันบริเวณที่ ก่อเจดีย์ไซน์นะครับที่ด้านหลังนี้ที่เห็นนะครับและที่ด้านหน้านั่นก็จะเป็น อ่าเอาไว้พระเอาไว้ด้านในนะครับเดี๋ยวตอนบ่ายนะครับจะมีพระ มีพระอยู่ด้านในองค์นั่นนะครับนะพระอยู่ในตรงนี้นะครับแล้วก็ศรัทธาชาวบ้านนะครับก็จะ เทนะครับที่เป็นท่อ พี วี ซี สีฟ้านะครับเป็นท่อ พี วี ซี นะครับ ชาวบ้านจะเอาน้ำ กอดลงไปในหั่นนะครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะฮะน้ำน้ำติดตกตกตีรอพระองค์พระแล้ว เปิ่นจะเอาน้ำตรงในเนี่ยครับน้ำพื้นฐานฐานของพื้นนะฮะเอาไปเป็นสิริมงคลเอามาไว้บ้านนะครับ เนี่ย เดี๋ยวบุตรติดตามกันนะครับเดี๋ยวยาวๆนะครับเพราะว่า จะมีการตอนที่ส่งพระน้ำพระมาตอนนี้เขาก็ ดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ ด้านหน้านี่จะน่าจะเป็นขบวน แห่อะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวเราต้องสอบถามนะครับว่าเป็นขบวนแห่อะไร
อันนี้เป็น
ด้านหน้า
อันนี้เป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม
ขบวน ครับ
อันนี้เป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม
ครับผม อันนี้เขาเรียกว่าแห่อะไรเหรอ
เอาผมก็ ผมเข้าใจเหมือนกันครับ
อ่า
พี่พันธ์ในมันผูกไอ้ไม่จันเขาฉีดวัคซีนอยู่กะ ฉีดอยู่เนาะ
เนี่ยแหละครับเป็นขบวนแห่ เหมือนจะเป็นแห่ แห่ผ้าน้ำฝนครับ เดี๋ยวเราถามผู้โลดสบายจะเป็นผู้หญิงเท่านั้นนะครับ อันนี้เขาเรียกขบวนแห่อะไรป้า
เห็นไปแห่ไอ้พระ
แห่พระเหรอ
มันเป็นพระของพระอุ้งอ่ะ
อ๋อ ไปสอบถามไปตะกี้ครับ อ่าเป็นห้องว่าขบวนแห่ของทานนะฮะ ของทานของถวายทานนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันว่าจะมันว่าจะแบงมาจากเราจ้ะ ก็ไม่ได้กินเลยพอแห้งจัง
นี่ที่เห็นด้านหลังนี่นะครับ ก็คือเป็นการทำพิธีนะครับของ อ่าทำพิธีการจะ คนเขาว่า อาบน้ำพระตอนออกพรรษานะครับที่จะเป็นพิธีของชนเผ่าบ้านปะลองนะครับหรือบ้านบ้านรั่วนะครับ บ้านรั่วนะครับ ก็ ตอนนี้กำลังทำพิธีนะครับ ช่วงทำพิธี เราก็รอเก็บดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะฮะ นี่เลยนะครับ ตอนนี้พิธีด้านใน ก็น่าจะเสร็จแล้วครับกำลังมีการพรมน้ำนะครับเนาะ พรมน้ำดอกไม้นะครับ ตีน้ำดอกไม้ที่เขาเห็นแต่เจ้านะฮะ ที่เขาเห็นตอนเช้านะครับ นี่ ผมขอพรนะครับ จากที่พิธีนะครับทำเสร็จแล้ว
อ่าหลีกอย่างวิจำเริญรามด้วยเรื่องสองนั้น
นะฮะ
โน่นไปอยู่ข้างล่างนู้นนะครับลงไปอยู่ข้างล่างนู้นนะครับ
นี่ครับ นี่นะครับ
อ่าไปเลยนะครับอ่าเพราะว่ามันมีสามสี่แถวนะครับ อ่าลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ
นี่แหละครับเป็นพิธีของ
อ่า
ชาวบ้านเปิดนะฮะ
อ่าทุกเจ้าเขาอยู่ข้างบนอย่างเดียวนะครับ อ่าเราก็ไปรออยู่ข้างล่างนะครับอ่าไปรอรถข้างล่าง อ่าไม่ต้องกลัวไม่ได้รถนะครับใจเย็นๆ อ่ารถกันทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ
นะครับน้ำที่เราพรมแล้วนะครับที่ชาวบ้านเขาพรมมาที่หอมข้างโคกเป็นน้ำดอกไม้นะฮะอันนี้ฮะ
อ่าใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆอ่ากองบงสวงเป็นมุจาบ่อย่าเท้าแต่อย่าเท้าด้วยอ่ามุจาเตียวว่า
นี่นะครับ
อ่าผ่อนรถผ่อนกล้ำก็เก่าสูงเตียวว่า
เนี่ยครับ
อันนั้นเป็นเป็นเก่าเก่าแล้วบังเลยอ่าเก่าหิสิทะ
พิธีการ ส่งน้ำพระอาบน้ำพระนะฮะ อืมโอ้ นะครับสำหรับพิธี พิธีการสรงน้ำพระน่าจะจบเพียงแต่นี้นะครับที่เหลือก็จะเป็นการเก็บน้ำเพื่อไว้เป็นสิริมงคลนะฮะ ที่การสรงน้ำพระของชนเผ่า อันนี้ลัวเนาะปะลองลัว
ลัวลัวไม่ใช่ปลาลองอ่าปลาลองก็อย่างหนึ่งอันนี้ลัวลัวเขาลัว
ลัว ชนเผ่าลัวนะฮะ นะครับสอบถามมาแล้วครับว่าเป็นชนเผ่าลัวนะฮะ นะครับวิธีการก็น่าจะเซ็ตลงเรียบร้อยนะครับของชนเผ่านะครับเนาะเดี๋ยวสลับก็เราได้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ